สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้วทุกคน พี่อดิศร <laughs> คือมาบ้าน ที่เขามาบ้านพิษ อืม มาหลามน้ำมันสวัสดีให้
สวัสดีครับผม
บอกไปก่อนป่ะ
อ่ะ ให้ไปใส่ก่อน ลงลงไปถ่ายอยู่บ้านบ่าวเบียร์บ่
ถามว่าไงเพราะว่าซุ่มเอื้อยนั่นเราอยู่พุ่น
บ่
ไปถ่ายบรรยากาศหาอะไร
ค่อยไปบ่เป็น
อ่า
บ่าวเบียร์สิลงไปจักโมง
มีไม่อ่านอะไรไปออกไปเลย
เดี๋ยวไปไปพร้อม
มา
อืม
บ่ไปถ่ายบรรยากาศบรรยากาศกันบ่บรรยากาศดีเด้
จะ อยากอยากไปอยู่แต่ไปไม่เป็นไง
แต่ไปบ่ยาก
จำ จำไม่ได้
เอ้าอ่าโลยันไปส่งให้ในไลน์บ่มีบ่
มันมาหาตัวอยู่นี่
เอ้าบ่ไปส่งให้สองอันตัวอยู่หน้าตัวหนึ่งตัวบ้านตัวหนึ่ง
บ่
ตัวเป็นยังไงก็คือ
ตัว
อ่า นี่ได้ไอ้
มันแสดงว่าส่งมาสองอัน
แมน
ตัวไหนตัวที่สอง
เดี๋ยวไปส่งให้ใหม่ก็ได้
เออเออ ก็เลยงงว่าเอ้า มันพามาตรงนี้ มันพามาตรงนี้ไง
อ่าไอ้พิมพ์ให้คำการ์เด้นก็ได้ให้คำรีสอร์ท
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
แป๊บหนึ่งนะฮะ
เพชรแล้วนอนพูดนี่
<laughs> อ๋อเพิ่นไปนอนอยู่ไหคำบ่
อันน้องนกกี้ไว้มาบ่ไอ้
เพิ่นอัน
บ่สำบาย
บ่สบายกระทันหันมัดกัด
อ๋อ ครับ
ไหคำกัดรีสอร์ทเนาะ
แมน
อ๋อ อันที่อยู่ใกล้ๆอันกับอัน
อืม
ที่ที่บ่าวเบียร์จะปลูกบ้าน
แม่นนะแล้วไอ้ขี่ขับไปจอดในในหม่องกองฟางเลย
โอเค
ก่อนก่อนจะให้คำเด้
ก่อนเออเออตอน
จำได้เยอะเนาะหม่องที่เบียร์เคยไปจอดนะ
เออเออแม่นแม่น
แม่น
มันไปทางไหนนี่ กลับโหลดบ่
บ่ไอ้ไปนี่ก็ได้ ไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา แล้วก็ก่อนถึงสะพานก็เลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวเลยทีนี้
อ๋อ
แม่นไปบ่ยาก
ครับผม
ไม่นึกว่า ว่าเสร็จเนี่ยนึกว่าจะไปพ้นเลยได้เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเด้อ ไฟแดงก็เลี้ยวขวา
ไฟแดงเลี้ยวขวา
ตรงไปเรื่อยมันจะมีก่อนหอสะพานก็เลี้ยวขวามีซอยหน่อยขวามือ
อ่า
แล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย แล้วก็อ้ายก็ จอดตรงขาบ้านเบียร์นะ
ครับ
ตรงมองที่แม่เบียร์นะ
ต้นไอ้ที่เอาไปจอดเทือกก่อนนะที่บ่าวเบียร์พาไป
แม่นจอดกองหมอกกองฟาง
เออเออเออโอเคมีมีใครอยู่นั่นเนี่ย
ครับ นั่นแหละ
มีพี่เพชร
พี่นัทพี่เพชร
พี่บพี่นพ
พี่นกอืม
อ๋อ
แล้วก็
ดีอาร์เขากลับหรือยัง
ลีอากลับเมื่อคืนกันไปเอา
กลับเมื่อคืน อ๋อ นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะฮะ แต่มาถึงตรงบ้านบ่าวเบียร์อยู่นะครับ <laughs> เพราะเรางง
นี่ก็ว่าอยู่
ไม่ ตอนแรกมันพาค่อยอ้อม เมื่อกี้ค่อยเลี้ยวผิด
แม่ไม่ได้ว่าไอ้เรียกว่านะนึกว่าไอ้เขาไปพูดได้ไหนเห็นไอ้เห็นไอ้มาขาขางโรงพยาบาล
เออ เออ
เอ้ยอ่านหน้าไว้เดียว
เออ ในการในการ
ไป
นี่นะครับ
แล้วไปเอากาแฟใหม่
เรามาถึงบ้านบ่าวเบียร์แล้ว
แล้วฝากฝากฝากกาแฟไปไว้กาแฟค้างไว้นะ
อ๋อกาแฟเหรอได้ได้ได้
ไม่ไม่ทัน มีฝากกาแฟไปกับ พี่อดิศร นะครับ กาแฟเครื่องดื่ม
พี่นัทพี่เพชรไปรออยู่นู่นแล้วนะครับไปรออยู่
เพิ่นนอนอยู่พุ่น
อ๋อมีเครื่องดื่ม
เพิ่นนอนอยู่ พี่ พี่นั่นน่ะจะนอนบ้านเดียววะนี่
อ๋อ
นี่ของเธอถือ
ครับผม นี่บ่าวเบียร์ฝากของไปก่อนนะเมื่อกี้ก็จับ จี พี เอส ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนนะฮะ
เออสิไปถือว่ามาลุ้นกัน
นั่นสิ
ให้คลิปไปนะไหม
จะไปถูกอยู่บ่เนาะ
ให้คลิปไปนะ
อ่ะไปลุ้นกันนะฮะอดิศรจะไปถูกไหม
ตรงนี้ปุ๊บ อ่าไฟแดง
ไฟแดงเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงอย่างเดียว
อ่า
มันพี่เบิ่งป้ายอ่าวังทองรีสอร์ทไปตามป้ายวังทองรีสอร์ทเลย
อ่า ครับ
ครับ
เอามาลุ้นกันนะครับ
มาลุ้นกันว่าไปถือข้างบ่
จะไปฮอดอยู่บ่อ่ะ
เฮ้ยอาบน้ำกันไปเดียว
โอเคโอเค
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทาง
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับนะฮะ ขอบคุณพี่ที่สอนมากเดินทางมาโอ้ไกลทุกคน สกลนครนะครับ ก็ ดีใจที่พี่ทุกคนแบบมาเนาะ นะครับ เพิ่นมีงานเบียร์ต้องไปซอยเพิ่นเด้อมาที่นี่ <laughs> ต่างคนต่างซอยกันครับพี่น้อง นะฮะนี่แหละ พวกเราอยู่แบบพี่แบบน้องทุกคน ถึงแม้อยู่ใกล้กันก็ไปหากันได้ครับพี่น้องนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ